การสังคายนาเป็นเหตุให้เกิดพระไตรปิฎก แม้ในตอนต้นจะได้ระบุนามของพระเถระหลายท่านว่ามีความเกี่ยวข้องกับพระไตรปิฎก แต่พระไตรปิฎกก็เกิดขึ้นภายหลังที่ท่านพระเถระทั้งหลายได้ร่วมกันร้อยกรองจัดระเบียบพระพุทธวจนะแล้ว ในสมัยของพระพุทธเจ้าเองยังไม่มีการจัดระเบียบหมวดหมู่ยังไม่มีการจัดเป็นวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกและอภิธรรมปิฎก นอกจากมีตัวอย่างการจัดระเบียบวินัยในการสวดปาฏิโมกข์ ลำดับสิกขาบททุกกึ่งเดือน ตามพระพุทธบัญญัติและการจัดระเบียบธรรมะในสังคีติสูตรและทสุตตรสูตรที่พระสารีบุตรเสนอไว้ กับตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แจงวิธีจัดระเบียบพระธรรมแก่พระจุนทเถระ และพระอานนท์ในปาสาทิกสูตรและสามคามสูตรดังได้กล่าวไว้แล้ว พระพุทธเจ้าประทานพุทธโอวาทไว้มากหลาย ต่างกาลต่างเวลาต่างสถานที่กัน การที่จะการที่พระสาวกซึ่งท่องจำกันไว้ได้ และจัดระเบียบหมวดหมู่เป็นปิฎกปิฎกต่างๆในเมื่อพระศาสดานิพพานแล้ว พอเทียบได้ดังนี้ พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ ผู้เป็นเจ้าของสวนผลไม้ เช่นสวนส้มหรือองุ่น พระเถระ ผู้จัดระเบียบหมวดหมู่คำสอนก็ เปรียบเสมือนผู้ที่จัดผลไม้เหล่านั้นห่อกระดาษบรรจุลังไม้ เป็นประเภทประเภท บางอย่างก็ใช้ผงไม้กันกระเทือนใส่แทนห่อกระดาษ ปัญหาเรื่องของภาชนะที่ใส่ผลไม้เช่นลังหรือห่อก็เกิดขึ้นคือในชั้นแรก คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นรวมเรียกว่าพระธรรมวินัยเช่น ในสมัยเมื่อใกล้จะปรินิพพานพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า ธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้วแก่ท่านทั้งหลายธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของท่านทั้งหลายเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว จึงเป็นอันกำหนดลงเป็นหลักฐานได้อย่างหนึ่งว่าในสมัยของพระพุทธเจ้ายังไม่มีคำว่าพระไตรปิฎก มีแต่คำว่าพระธรรมวินัย คำว่าพระไตรปิฎกหรือปิฎกหรือติปิฎกในภาษาบาลีนั้นมาเกิดขึ้นภายหลังที่ทำสังคายนาแล้วแต่จะภายหลังสังคายนาครั้งที่เท่าไรจะได้กล่าวต่อไป